ทองโสภาและเสียโรงสีจาก
โดนรุมของจริง ต้นข้าวสุปรียา รถตู้แทบแตก แฟนคลับล้อมแน่นทั้งงาน สวัสดีค่ะ แฟนคลับน้องต้นข้าวสุปรียาทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวคำพลอยนะคะ วันนี้แอดมินขอพาทุกคนมาพูดถึงเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียล เป็นเหตุการณ์สดๆ จากเมื่อวานนี้ที่หลายคนเห็นแล้วถึงกับอึ้ง บางคนอมยิ้ม บางคนก็แอบเป็นห่วง เพราะภาพที่ออกมานั้นคือภาพของน้องต้นข้าวสุปรียา ที่ถูกแฟนคลับรุมล้อมแน่นหนา จนรถตู้แทบจะขยับไม่ได้ หลายคนตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงโดนรุมหนักขนาดนี้ แต่ในขณะเดียวกันอีกหลายเสียงกลับมองว่า นี่คือภาพสะท้อนของความรัก ความเอ็นดู และกำลังใจมหาศาลที่แฟนคลับมีให้เด็กผู้หญิงอายุเพียง 13 ปีคนนี้ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นหลังจากน้องต้นข้าวทำการแสดงเสร็จสิ้น ตามปกติแล้วหลายคนที่ติดตามน้องจะรู้ดีว่า น้องเป็นเด็กที่เข้าถึงง่าย เป็นกันเอง และไม่เคยถือตัว ลงเวทีน้องยังคงพูดคุยหยอกล้อ ทักทายแฟนเพลงอย่างเป็นธรรมชาติ เปิดโอกาสให้ถ่ายรูป ถ่ายคลิปอย่างเต็มที่ รอยยิ้มของน้องในวันนั้นไม่ใช่รอยยิ้มที่ฝืน แต่เป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากใจ เป็นรอยยิ้มของเด็กที่ดีใจ ที่ได้เจอคนที่รักและคอยสนับสนุนตัวเอง แฟนคลับที่มารอส่งน้องถึงรถตู้ แต่ละคนล้วนเต็มไปด้วยความสุข เสียงหัวเราะ เสียงเรียกชื่อ ต้นข้าว ดังขึ้นพร้อมกัน บรรยากาศตรงนั้นไม่ใช่บรรยากาศของความวุ่นวายแบบไร้ทิศทาง แต่เป็นบรรยากาศของความรัก ความเอ็นดู และความผูกพันระหว่างศิลปินกับแฟนคลับอย่างแท้จริง
ต่อไปนะคะสำรองพื้นที่นะคะ ตัวได้เลยนะคะขอได้รับเกียรตินะคะจากท่านปลัดสาวิตรีชูมณีนะคะพร้อมด้วยท่านปลัดคมบุตรดีนะคะปลัดอำเภอนะคะซึ่งอดีตท่านก็อยู่อำเภอแสนนะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านทั้งสองด้วยความเคารพเดี๋ยวครั้งหน้าจะ ร่วมกับ ท่านได้เลยด้วยนะคะ
ภาพร่วมกันนะครับผมในลำดับต่อไปครับญาติรับเกียรติเรียนเชิญครับท่านนายกชาติชายจากเมธีท่านนายกมงคลโพพันธ์ขออนุญาตรับเกียรติเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผมเพราะว่าท่านนั่งอยู่ไกลหลังสุดนู่นเลย ครับผมญาติรับเกียรติเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผม
ค่ะสำหรับท่านนายกชาติชายชาเมธีนะคะท่าน อยู่ตำบลหนองสโหนนะคะแล้วก็ท่านนายกมงคลโพพันธ์ก็อยู่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อปลีนะคะ
ครับผมขออนุญาตรับเกียรติเรียนเชิญด้วยความเคารพ
เป็นเจ้าที่นะคะที่จะได้รับการแต่งตั้งในเร็วๆนี้นะคะท่านก็คือปฏิบัติ พร้อมด้วยคุณขุนแผนทองโสภา อันนี้แจ้งมานะคะว่าเป็นเสี่ยจากโรงสีเจ้ จังหวัดสิงห์บุรีนะคะขึ้นสู่บนเวทีเพื่อคล้องมาลัยอนุโมทนาบุญให้กับเจ้าภาพทั้งสองบนเวทีด้วยความเคารพนะคะ
ครับผมขอรับเรียนเชิญครับท่านผู้กำกับหนุ่มรูปหล่อเพิ่งย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ที่สถานีตำรวจภูธรเลาขวัญท่านพันตำรวจเอกกฤษกรอริยานนท์ครับท่านผู้กำกับพร้อมด้วยคุณแผนนะครับทองโสภาครับเสียโรงสีจากดินแดนแม่ลาปลาเผาจังหวัดสิงห์บุรีขออนุญาตรับเกียรติเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผมนี่ครับวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่ขออนุญาตนะครับท่านกำนันก็มาด้วยกันหลายตำบล
ใช่แล้วนะคะ มากันมากหน้าหลายตาเลยนะคะ
ท่านกำนันเกสรชาวสวนกำนันไตรทูลนะครับประดุงประสูติพี่น้องเลยท่านหลายๆคนกลัวว่าจะไปกินเวลาช่วงความสนุกสนาน
สนุก ของน้องลำไยนะคะ
ครับผม
จริงๆแล้วนะคะเจ้าภาพ
จนกระทั่งเกิดภาพที่หลายคนเห็น คือรถตู้ที่แทบจะขยับไม่ได้ เพราะมีแฟนคลับยืนล้อมรอบอยู่จำนวนมาก ถ้ามองเผินๆหลายคนอาจจะตกใจ หรือรู้สึกว่าแบบนี้มันมากเกินไปหรือเปล่า แต่ถ้ามองให้ลึกลงไป ภาพนี้กลับสะท้อนอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจมาก นั่นคือหลังจากที่น้องต้นข้าวต้องเผชิญกับกระแสดราม่าหนักหน่วงในช่วงที่ผ่านมา เด็กผู้หญิงอายุเพียง 13 ปีคนหนึ่งต้องรับแรงกดดันจากสังคม จากคำวิจารณ์ จากความคาดหวัง และจากสายตาของคนจำนวนมาก ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับเด็กวัยนี้ แต่สิ่งที่เราเห็นในภาพนี้คือการกลับมายืนด้วยรอยยิ้มของน้องต้นข้าว การกลับมาอย่างเข้มแข็ง และการได้รับการโอบอุ้มทางใจจากแฟนคลับจำนวนมาก มันไม่ใช่แค่การรุมเพื่อขอถ่ายรูป หรือขอลายเซ็น แต่มันคือการมาส่งกำลังใจ มาบอกโดยไม่ต้องพูดเป็นคำว่า หนูไม่ได้อยู่คนเดียว ต้นข้าวในวันนี้หลายคนพูดตรงกันว่าเป็นเด็กที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่เกินวัย ผ่านบทเรียนชีวิตที่เด็กอายุ 13 ปีไม่ควรต้องเจอ แต่ก็ยังสามารถยืนหยัดได้ด้วยทัศนคติที่ดี ด้วยความสุภาพ และด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง รอยยิ้มของน้องจึงมีความหมายมากกว่ารอยยิ้มของเด็กทั่วไป เพราะมันคือรอยยิ้มของคนที่เคยเจ็บ เคยท้อ แต่เลือกจะไม่ยอมแพ้ อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์นี้ก็ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามและเป็นห่วงในอีกมุมหนึ่งว่า การแสดงความรักของแฟนคลับควรมีขอบเขตอย่างไร เพื่อให้ศิลปิน โดยเฉพาะศิลปินที่ยังเป็นเยาวชน ได้รับทั้งความรักและความปลอดภัยไปพร้อมกัน ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันดูแล ทั้งทีมงาน ผู้จัดงาน และแฟนคลับเอง เพราะความรักที่สวยงามคือความรักที่ไม่ทำให้อีกฝ่ายลำบากใจ ไม่ทำให้เกิดอันตราย และไม่สร้างความกดดันโดยไม่ตั้งใจ สิ่งที่น้องต้นข้าวต้องการมากที่สุดในช่วงเวลานี้ อาจไม่ใช่แค่เสียงเชียร์หรือจำนวนแฟนคลับที่เพิ่มขึ้น แต่คือพื้นที่ปลอดภัยในการเติบโต ได้ทำในสิ่งที่รัก และได้เป็นเด็กคนหนึ่งอย่างที่ควรจะเป็น ภาพรถตู้ที่แทบแตกในวันนั้นจึงไม่ใช่แค่ภาพของความโด่งดัง แต่เป็นภาพสะท้อนของเส้นทางชีวิตที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังเรียนรู้ เติบโต และก้าวผ่านบททดสอบของชีวิต ท่ามกลางสายตาของคนทั้งประเทศ สุดท้ายนี้แอดมินอยากฝากถึงแฟนคลับทุกคนว่า ความรักที่เรามีให้น้องต้นข้าวนั้นมีคุณค่าและมีพลังมาก ขอแค่เรารักอย่างมีสติ รักอย่างเข้าใจ และรักอย่างปกป้อง น้องต้นข้าวจะสามารถยืนอยู่บนเวทีต่อไปได้อย่างมั่นคง พร้อมรอยยิ้มที่สดใสแบบที่เราทุกคนอยากเห็น และนี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมภาพที่หลายคนบอกว่า โดนรุมของจริง รถตู้แทบแตก เคลื่อนไหวไม่ได้สำหรับแอดมินแล้ว มันคืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่า เด็กอายุ 13 ปีคนนี้ไม่ได้เดินอยู่ลำพัง แต่มีหัวใจนับร้อยนับพันดวงที่คอยเดินเคียงข้างเธอเสมอ หากแฟนๆ ชอบการเล่าเรื่องและการวิเคราะห์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องสาวคำพลอย เพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ
ต่อไปนะคะสำรองเพียงที่นะคะตัวนี้เลยนะคะขอได้รับเกียรตินะคะจากท่านสาวตรีชูมณีนะคะพร้อมด้วยท่านปลัดนิคมบุตรดีนะคะปลัดอำเภอนะคะซึ่งอดีตท่านก็อยู่อำเภอแสนนะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านทั้งสองด้วยความเคารพเดี๋ยวท่าน ร่วม สัมภาษณ์ได้เลยด้วยนะคะ
สวัสดีครับร่วมกันนะครับผมในลำดับต่อไปครับได้รับเกียรติเรียนเชิญครับท่านนายกชาติชายจากเมธีท่านนายกมงคลโพพันธ์ขออนุญาตรับเกียรติเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผมเพราะว่าท่านนั่งอยู่ไกลหลังสุดนู้นเลย ครับผมได้รับเกียรติเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผม
ค่ะสำหรับท่านนายกชาติชายฉัตรเมธีนะคะท่าน อยู่ตำบลหนองสโหนนะคะแล้วก็ท่านนายกมงคลโพพันธ์ก็อยู่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อปลีนะคะ
ครับผมได้รับเกียรติเรียนเชิญได้เลยครับ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ ที่จะได้รับการแต่งตั้งในเร็วๆนี้นะคะก็คือปฏิบัติหน้า